เปิดประวัติเบิร์ด ธงชัย ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ จากกรณีที่เบิร์ด ธงชัย แมคอินไตย์ นักร้องซูเปอร์สตาร์ตลอดกาล ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2565 สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้อง โดยนายอิทธิพล คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม แถลงผลการประชุมคัดเลือกศิลปินแห่งชาติประจำปี 2565 ว่า ที่ประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ มีมติพิจารณายกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติประจำปี 2565 รวม 3 สาขาจำนวน 12 คน ณ หอประชุมเล็ก ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เราจะพาทุกท่านมาเปิดประวัติเบิร์ด ธงชัย แมคอินไตย์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ โดยเบิร์ดเกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2501 มีผลงานสร้างชื่อเสียงมายาวนาน 30 ปีในวงการบันเทิง ผลงานวงการเพลงเริ่มต้นจากการประกวดร้องเพลงของสยามกลการ ต่อมาเป็นนักร้องในสังกัด GMM Grammy ประสบความสำเร็จสูงสุดของประเทศไทย มียอดจำหน่ายระดับแนวหน้าของทวีปเอเชีย รวมแล้ว 25 ล้านชุด เขามีสตูดิโออัลบั้มเดี่ยวที่มียอดจำหน่ายเกินล้านตลับ มากที่สุดใน 7 ชุด และมีอัลบั้มพิเศษที่มียอดจำหน่ายเกินล้านตลับอีก 2 ชุด เบิร์ด ธงชัย มีชื่อภาษาอังกฤษว่าอัลเบิร์ต แมคอินไตย์ เป็นบุตรคนที่ 9 จำนวนพี่น้อง 10 คนของเจมส์ หรือจิมมี่ แมคอินไตย์ ซึ่งเป็นทหารเสนารักษ์สังกัดกองแพทย์ทหารบก ลูกครึ่ง สกอตมอญ และอุดม แมคอินไตย์ ครอบครัวของเขาค่อนข้างยากจน ในวัยเด็กนั้นเบิร์ดช่วยเหลือครอบครัวด้วยการช่วยพับถุง ขายเรียงเบอร์ เก็บกระป๋องนมขาย แล้วก็เย็บงอบ นอกจากนั้นก็หารายได้จากการสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กที่สลัมบางแค มีรายได้ 5-10 บาท ก็แล้วแต่จะบริจาค โดยเบิร์ดนั้นเล่าถึงแง่คิดชีวิตวัยรุ่น ตอนที่อาศัยอยู่สลัมบางแคว่า สอนและให้เราสอบผ่านให้ได้ทุกวัน การเรียนรู้และการแบ่งแยกความคิดในทางที่ดี ไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างพร้อม คนเราจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวเราเท่านั้น เขาชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก ได้เข้าร่วมประกวดในเวทีงานต่างๆ เคยได้รางวัลโดยการฝึกร้องและก็สอนกันเองในครอบครัว จากฝีมือการเล่นดนตรีของพี่น้อง 7 คน รวมตัวกันเล่นดนตรี มีชื่อวงว่ามองดูเลียน เบิร์ดศึกษาประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดนิมมานนรดี ระหว่างนั้นก็รับเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือครูในกิจกรรมร้องรำทำเพลงต่างๆ และเป็นคนร่าเริงกล้าแสดงออก ต่อมาศึกษามัธยมศึกษาที่โรงเรียนปัญญาวรคุณ สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส สาขาการจัดการที่วิทยาลัยพาณิชยการธนบุรี ภายหลังนั้นก็เข้าวงการบันเทิงประสบความสำเร็จ ได้รับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ 2 ครั้ง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้แก่ปริญญากิตติมศักดิ์ คณะนาฏศิลป์และดุริยางค์ และปริญญาศึกษาศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ดนตรีคีตศิลป์สากลศึกษา หลังเข้าวงการบันเทิงและประสบความสำเร็จสูงสุด ประกอบกับเป็นชายโสด จึงได้รับการวิจารณ์จากสื่อทั้งแง่บวกและลบ เป็นเหตุให้เขาเก็บตัวเงียบ ไพบูลย์ ดำรงชัยธรรม ผู้บริหารแกรมมี่เคยบอกว่า เขากลายเป็นคนสาธารณะแล้ว เขาไม่มีชีวิตส่วนตัว การประพฤติปฏิบัติตัวของเขาจะถูกวิจารณ์จากสื่อได้ ทั้งแง่บวกและลบเสมอ ซึ่งในแง่ลบนั้นตัวเองก็ทนได้ แต่เป็นห่วงแม่ เพราะแม่จะกังวล สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเก็บตัวเงียบ เงียบเพื่อไม่ให้เป็นข่าว ในวงการบันเทิงนั้นเขาก็มีพรพิชิตพัฒนาถาบุตร เป็นผู้จัดการส่วนตัว และมีบุษบาดาวเรืองเป็นผู้ดูแลงานของเขามาตลอด สำหรับการใช้จ่าย มีเจ้าหน้าที่ของแกรมมี่ช่วยทำบัญชี โดยพรพิชิต ผู้จัดการส่วนตัวเล่าว่า ถ้าอยู่เมืองไทยเขาไม่ค่อยมีเวลา และมีโอกาสก็จะไปไหนตามลำพัง จนบางทีเขาก็ทำตามสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นไม่ทัน เขาไม่เคยเดินซื้อของในห้าง นอกจากเวลาไปเมืองนอก ชีวิตด้านนักแสดงนั้นเบิร์ดเคยแสดงภาพยนตร์ 7 เรื่อง บทบาทสำคัญในการก้าวสู่การเป็นพระเอกภาพยนตร์เต็มตัวในปี 2528 จากภาพยนตร์เรื่องด้วยรักคือรัก ด้านละครเรื่องแรกเริ่มจากบทบาทนักแสดงสมทบในละครน้ำตาลไหม้ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้แสดงสมทบยอดเยี่ยม สำหรับบทบาทพระเอกละครที่สร้างชื่อที่สุด เมื่อปี 2533 ละครคู่กรรม ออกอากาศทางช่อง 7 สร้างประวัติศาสตร์ละครที่มีเรตติ้งสูงสุดของไทยที่ 40 จากการสวมบทบาทเป็นโกโบริ ทำให้เขาได้รับรางวัลใหญ่ในยุคนั้น ทั้งสองรางวัลก็คือ นักแสดงนำชายดีเด่น จากงานประกวดรางวัลเมขลาครั้งที่ 10 และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากการประกวดรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 5 ในปี 2536 กลับมาเล่นละครอีกครั้งในละครเรื่องวันนี้ที่รอคอย เป็นละครสร้างชื่อเสียงอีกเรื่องหนึ่งของเบิร์ด ในบทบาทของเจ้าสัน ได้รับรางวัลดารานำชายดีเด่น รางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 8 ในปี 2538 กลับมารับบทบาทโกโบริอีกครั้งในภาพยนตร์คู่กรรม เป็นอีกปรากฏการณ์ที่นักแสดงกลับมารับบทบาทเดียวกันถึง2ครั้ง ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี ปี 2538